สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงนะครับพี่น้องบ่าวศักดิ์ศรีนะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิมารายงานราคาข้าวนะครับราคาข้าวภายในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับแล้วก็ จังหวัดใกล้เคียงในภาคอีสานแล้วก็ในภาคอื่นที่ FC นะครับเพิ่นได้ส่ง เป็นคอมเมนต์ข้อความเข้ามานะครับเป็นเกียรติให้กับช่องของบ่าวศักดิ์ศรีเนาะครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับผมที่ได้เฮ็ดให้ พี่น้องของเฮานะครับฮู้ราคาข้าวผู้เฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่กรุงเทพเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศก็พอได้ฮู้ราคาข้าวของประเทศไทยหรือว่าของภาคอีสานเฮาไปนำเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็คือเก่าครับพี่น้องมื้อวานนี้ว่าข้าวลงที่สุด ล่ะครับในปียังบ่ทันแม่นครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อวันที่19พฤศจิกายน2565ครับลงให้ก็มื้อวานนี้ครับพี่น้อง เทิงข้าวลงเทิงฝนตกเนาะครับพี่น้องเนาะบ่าวศักดิ์ศรีสิเอาราคาข้าวมาเปรียบเทียบกันกับราคาแนวอื่นเบิ่งก่อนให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าเป็นจังได ครับเริ่มต้นจากบะหมี่สำเร็จรูปครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องมีข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียว1กิโลครับแลกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปได้ซองหนึ่งครับ ข้าวเหนียว เฮาตอนนี้โลละ7บาทนะครับถึง8บาทนี่ครับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปขายปลีกอยู่ที่โล ซองละ8บาทครับพี่น้อง แบกข้าวสารบ่แบกข้าวสดมานะครับ1กิโลนะครับจึงสิได้นะครับ ก็ราคาก็ถือว่า ฮวบฮาบพอสมควรนะครับพี่น้อง บ่น่าเชื่อว่าข้าวกิโลหนึ่งสิแลกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อหยังก็ตามแต่ครับพี่น้องได้แค่1ซอง นะครับ ถ้าเป็นสำหรับข้าวเจ้านะครับข้าวหอมมะลิก็สิเป็น2กิโลต่อ3ซองครับพี่น้อง นี่ครับสำหรับก๋วยเตี๋ยวเรือรถนี่นะครับเนาะก๋วยเตี๋ยวเรือนี่35บาทนะครับ ข้าวหอมมะลิ3กิโลครับแลกก๋วยเตี๋ยวได้ซองหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับก็เป็นขนมขึ้นชื่อของ วัยรุ่นนะครับแล้วก็ผู้ที่ ข้อดื่มข้อกินเป็นกับแกล้มชั้นดีครับผมพี่น้องราคาขายปลีกอยู่ที่55บาทเนาะครับเนาะ พี่น้องต้องเอาข้าวหอมมะลิมาแลก6กิโลนะครับจึงสิสามารถแลกขนมห่อนี้ได้ครับพี่น้องนี่ก็เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับแนวอื่นสามารถขึ้นราคาได้ครับ มันปาล์มขึ้นราคาเบิดครับแต่ว่าเขาลดลงนะครับช่วงนี้สวนทางกับต้นทุนการผลิตที่สูงลิบลิ่ว ชาวนาบ่ต้องเว้าแล้วครับเว้าปากบ่ออกแล้วครับพี่น้องตอนนี้พวกเฮาพากันปากบ่ออกกันแล้วนะครับบ่าวศักดิ์ศรีขายได้โล12บาทก็ยังไข่อยู่ได้ครับตอนนี้ถือแห้งนะครับพี่น้อง นี่ครับขนมห่อละ20ครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องอยากได้ขนมห่อละ20นี่พี่น้องต้องเอาข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวสดมาแลก3กิโลครับพี่น้อง หรือว่าข้าวเจ้า หอมมะลิครับผมแลก 2 กิโลครับพี่น้อง ขนมม้วนนี่ครับ20ถึง55 บาทเนาะครับพี่น้องเนาะ กับทุกอย่างตบเท้ากันขึ้นเบิดครับร่วมกันตบเท้าขึ้นเบิดตามต้นทุนการผลิตเนาะครับพี่น้องก็บ่ว่ากันก็มีค่าน้ำมูกน้ำมันมีค่าขนส่งมีหลายๆอย่างครับ แต่ที่สวนทางอยู่ที่เฮาเห็นได้ชัดนึงก็คือ ข้าวนี่แหละครับพี่น้องเว้าดูแน่นะครับเนาะ โอ้ยเฮ็ดนาเมื่อยๆครับฮ้อนหลายช่วงนี้อยากกินแนวเย็นๆครับพี่น้อง ไอติมนี่พี่น้องต้องถือ ข้าวหอมมะลิครับมาแลกครับ มาแลกจักอันแน่นอนครับพี่น้องเนาะ นี่ครับ ถ้าไอติมแบบสีชมพูนี่นะครับสตรอเบอรี่นี่ถือข้าวหอมมะลิมา2 กิโลเด้อครับจึงสิได้กินใหม่นึง ครับหุงกินอิ่มเบิดมื้อครับข้าว2 กิโลพี่น้อง นี่ครับ25 บาทนี่ก็ข้าว2 กิโลครึ่งนะครับข้าวหอมมะลิถ้าเป็นข้าวเหนียวครับ3 กิโลครับพี่น้อง ข้าวเหนียว3 กิโลแลกไอติมได้โคนนึงนะครับพี่น้องช่วงนี้ก็เป็นช่วงของ บ่แม่นขาขึ้นของชาวนานะครับพี่น้องปีนี้ก็เป็นปีที่บ่เว้าเรื่องนี้เนาะครับเนาะ พักชำระหนี้กันสนั่นฟันฟดครับพี่น้อง โอ้ยนะครับเอ้าบ่ให้เป็นการเสียเวลาครับบ่าวศักดิ์ศรีก็สิมาแจ้งราคาเนาะเพราะว่ามี FC ถาฟังการแจ้งราคานะครับสำหรับบ้านบ่าวศักดิ์ศรีตอนนี้อุบลราชธานีนะครับซื้ออยู่ที่10 บาท 80 สตางค์นะครับถึง11 บาท 30 สตางค์นะครับพี่น้องขึ้นอยู่กับโรงรับซื้อนะครับแล้วก็พื้นที่นำเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ครับ บ่าวศรีสิรายงานในส่วนของ FC นะครับมื้อนี้ราคาข้าวลงแฮงเด้อครับพี่น้องลงสุดขีดคือกันครับพี่น้อง ตกต่ำแฮงเนาะครับ ได้หลายพื้นที่บ่ถึง10 บาทนะครับ เริ่มต้นจาก คุณฟ้าหลังฝนนะครับสวยงามเสมอครับอำเภอประคำนะครับบุรีรัมย์ครับข้าวหอมมะลิครับกิโลกรัมละ9 บาทนะพี่น้องว่าแต่อ่านลงกับลงก่อนหมู่เลยครับ9 บาทครับคุณวีอาครับกำแพงเพชร 10,500 บาทครับตันหนึ่งกับกิโลละ10 บาท 50 สตางค์นะครับ คุณโปโลครับห้วยแถลงมะลิ105กิโลกรัมละ9 บาท คุณอวยนะครับไขกระโทกนะครับโคราชอำเภอเสิงสาง9 บาท 50 สตางค์ครับพี่น้องนี่9 บาทมา3หม่องอะไรครับพี่น้อง คุณสุไลครับสีคำเวียงครับเขาฉกรรจ์สาแก้วเขามะลิถือแห้งโลละ8 บาทโอ้ยพี่น้องเอ้ย8 บาท สิเหลือยังน้อพี่น้องแต่12 บาทนี่ก็ยังบ่เหลือละครับพี่น้องคุณสุดใจนะครับศรีลาดเล่านะครับฝากติดตามช่องเพิ่นในเด้อครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับเดี๋ยวนี้9 บาทแล้วครับเพิ่นว่ามันลงนะครับพี่น้อง คุณแฟนบูอยู่บ่ครับ FANBU นะครับอ่านผิดกะบอกสีขออภัยหลายๆครับอำเภอสุวรรณภูมิธงกุลานะครับข้าวหอมมะลิโลละ11 บาทข้าวที่ดีที่สุดธงกุลาห้องไห้ของเฮาเนาะครับเนาะคุณออปโป้ครับกาฬสินธุ์ลงอีกมะลิ10 บาทจุด20 สตางค์ครับ ยูดีมีสุขโอ้ยูดีมาจากครับเป็นเขียนว่ายูดีนะครับเป็นภาษาอังกฤษยูดีมีสุขนะครับ เชียงขวัญครับผมร้อยเอ็ดครับพี่น้อง10 บาท 10 สตางค์ครับพี่น้องคุณสิริกรนะครับสะบัวบานอำเภอเกษตรพิสัยร้อยเอ็ด10 บาท 30ลงคู่มือเด้อครับพี่น้องเพิ่นว่า คุณทองคำครับพุดพ่วงครับข้อว่างยโสธรราคา10 บาท 20คุณโพว่านะครับลงคือกันค่ะ10 บาทบ่ต้องขายเพิ่นว่าโอ้ยนอพี่น้องเนาะนี่รถเกี่ยวกับย่ำดากอยู่เลยครับ รถเกี่ยวรถไถปุ๋ยเส้นไว้ก็ย่ำดากอยู่ คุณสมบัติศรีสมเด็จร้อยเอ็ด10 บาทจุด30ครับคุณขอบคุณนะครับเมื่อคืนพิจิตรฝนตกแห้งครับเขาเหลือ 10,300 บาทโลละ10 บาท 30 สตางค์นะครับ คุณ AIS นะครับ AIS AIS เพิ่นวาจั่งสิครับหน้าดูน 10,200 บาทโลละ10 บาท 20 สตางค์นะครับคุณอุดมศรีแก้วครับปราสาทกิโลกรัมละ10 บาท 50 สตางค์นะครับคุณสุดใจศรีแก้วเฮ้อ เป็นอีหยังกันเนาะครับเป็นพี่น้องกันอยู่วะครับคุณอุดมศรีแก้วกับคุณสุดใจศรีแก้วนะครับคุณสุดใจศรีแก้วอยู่โคราชนะครับเป็นรายงานมาว่าโน่นไทยแย่สุดๆเหลือโลละ9 บาทโอ้ยพี่น้องตามกว่า10นี่ก็ขาดคักแล้วครับคุณสุนันท์ชัยพระวอนครับห้วยทับท่าน10 บาทจุด80 สตางค์คุณณัฐวุฒิพูนศรีครับเขาหอมมะลินอกพื้นที่ 9,800 ถึง 10,000 บาทต่อตันนะครับคุณสัญจรด่านขุนทดครับ 1,240 บาทครับ100,000ได้นี่ครับราคาเป็นแสนถ้าราคาเป็นอันนี้ก็ประมาณ10 บาทน้อยๆครับพี่น้องโลละ10 บาทน้อยๆคุณศรีสุวรรณนะครับสุวรรณศรีครับอยู่กาฬสินธุ์13 บาทเด้อเพิ่นว่าโอ้น่าสิเป็นข้าวแห้งเนาะครับพี่น้องเนาะแม่นบ่ครับแม่นอยู่ครับพี่ศรีสุวรรณเป็นข้าวแห้งบ่ครับผมว่าน่าสิแม่นข้าวแห้งเนาะครับคุณวินนะครับไม่ไหวเพิ่นว่าอุทุมพรศรีสะเกษ10 บาทคุณวรโชติครับ ห่วย เดือกระเทือกกระโทกครับเทือกกระโทกละหันทรายบุรีรัมย์นะครับ10 บาท 20 สตางค์ครับที่ก็เป็น ราคาของ FC นะครับที่ส่งมาให้บ่าวศักดิ์ศรีก็ถือว่ามื้อนี้นะครับเป็นมื้อที่ราคาเขา ลง อย่างน่าใจหายครับพี่น้องอย่างน่าใจหายที่จริงทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็มีเงินซอยเหลือตรงนี้ที่สิเข้ามาในการ ค้ำจุนราคาเขาอยู่ บ่าวศักดิ์ศรีบ่แน่ใจเนาะครับมื้อนั้นบ่มัน 7,500 ล้านบ่ครับที่เอามาไว้สำหรับ ราคาเขาที่มันลดลงแล้วเพิ่นก็สิเอามาแทรกแซงในช่วงนั้นนะครับกับบ่าวศักดิ์ศรีบ่แน่ใจนะครับถ้าบ่เฮ็ดช่วงนี้ก็คือพุ่นแล้วครับมาแทรกแซงเฟืองพุ่นแล้วครับ ตอนนี้มันใกล้สิเบิดเขาแล้วเด้ครับถ้าบ่ฟ้าวเฮ็ดก็คือไปแทรกเฟืองแทรกแซงตอนมีเฟืองนะครับเนาะพี่น้องเนาะ เอาเบิ่งค่าเกี่ยวเบิ่งเว้าเรื่องเฟืองแล้วก็ได้ครับพี่น้อง คุณฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอนะครับค่าเกี่ยว700ครับพี่น้อง อำเภอประคำบุรีรัมย์ไร่ละ โอ้เพิ่นอยู่อำเภอประคำเนาะครับคุณฟ้าหลังฝนนี่700 750ถึง800นะครับกับน้ำมันแพงครับพี่น้องก็เห็นใจคนเกี่ยวเนาะครับประมาณ700นี่รับได้อยู่ครับพี่น้องก็รับได้คุณอำไพครับสมปราบลำปางค่าเกี่ยว 1,000 ถึง 1,300 บาทที่โธพี่น้อง นี่มันแพงโพดได้ครับ 1,000 ถึง 1,300 แนวใดครับเกี่ยวลุยน้ำอยู่บ่ครับหรือว่ามุดดินเกี่ยวครับพี่น้องคือเอาโพดเอาเหลือแต่แพงอยู่ได้ครับ ลดลงเลยเด้อครับถ้าเป็นหน้าล่มหน้าหยังหน้าหน่อยก็คุยกันหน้าไม่หลายก็คุยกันเด้อครับพี่น้องก็แจ้งว่าค่าเกี่ยวค่าลดลงจังซั่นจังซี่ชี้แจงให้พี่น้องชาวนาเฮาได้เข้าใจในเด้อครับพี่น้องรถเกี่ยวจังซี่บ่ผิดกันเนาะครับเนาะแต่ว่าถ้าว่าค่าเกี่ยวอย่างเดียวไร่ละซ้ำนี่ก็แพงอยู่ครับแต่ว่าถ้าบอกว่ามีต้นไม้หลายหน้าหลุมหน้าโลมย่านรถติดจังซี่กับมาคุยกันอีกเป็นประเด็นอีกเด้อครับพี่น้องนะคุณชาติชุมพลรถเกี่ยวอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยค่าเกี่ยวแพงหลายครับเขายืน 1,200 เขาล่ม 1,500 หม่องอื่นเกี่ยวแพงบ่ครับโอ้ยบ่แพงปานนั้นหรอกครับคุณพี่หม่องอื่นผมมันอุบล600 700ครับพี่น้องโอ้ยคือแพงครับแถวบ้านของพี่ชาติชุมพลเนาะครับพี่น้อง อุ้ยลดให้กันในเด้อครับเขายืน 1,200 แล้วว่าครับน่าเห็นใจแห้งได้ครับ ก็ฮู้อยู่ว่าน้ำมันมันแพงขึ้นครับค่าต้นทุนแพงขึ้นแต่ว่า ปีนี้ชาวนาหนักแห้งจะได้พี่น้องซอยเหลือกันในเด้อครับฝากๆนะครับทั้งไอ้จังหวัดเลยเนาะครับเนาะ คุณสบายสบายสไตล์พ่อเพียงค่ารถขึ้นกระโดดจาก600เป็น800ปีนี้เพิ่นว่าครับคุณณัชนกครับสุรินทร์ค่าเกี่ยว750คุณวาสนาครับล่ำสนธิไร่ละ750ครับคุณเนตรนภาปรุโปงครับอำเภอกันทะลักจังหวัดศรีสะเกษนะครับค่าเกี่ยว700ครับพี่น้อง แล้วก็คุณสาครนาคนรินทร์ครับสุโขทัย450อุ้ยพี่น้องมิตรภาพสุดๆครับพี่น้อง450นี่แหละครับนี่เป็นมิตรภาพของคนนะครับในพื้นที่ที่ซอยเหลือกันนะครับขอบคุณทั้งรถเกี่ยวเพื่อนำครับอาจสิรูปสำได้นี่ครับ450คุณประทินน่าสมใจครับชัยภูมิ750ถึง800คุณประเจิมนะครับโสสุด อำเภอพังโคนสกลนคร700บาท คุณฉลาดหน้ามี่ครับสกลนครนะครับว่านอนนะครับอำเภอว่านอนนะครับไร่ละพัน อำเภอพังโคนส่งรถไปอำเภอว่านอนด่วนเด้อครับพี่น้องว่านอนไร่ละพันครับพี่น้อง ซอยเหลือกันนะครับ รถเกี่ยวในพื้นที่เนาะครับเห็นว่าอำเภอพังโคนนี่เกี่ยวแค่700ครับไปเกี่ยวอำเภอหน้าว่านอนให้แน่เด้อครับเด้อ คุยกันครับเอา800ก็ได้ครับบ่ต้องให้มันถึงพันนะครับพี่น้องเนาะมัน เกษตรตอนนี้ราคาเขาลงมา9 บาทได้ครับพี่น้องก็บ่ฮู้ว่าเฮาสิได้เหลือหน่อยเหลือหลายค่าปุ๋ยก็แพงเนาะครับพี่น้องเมื่อกี้กับบ่าวศักดิ์ศรีก็เอาเปรียบเทียบกับอาหารสำเร็จรูปต่างๆก็ บอกง่ายๆซะครับสิเติมน้ำมันอันนึงก็แบกเข้ามา4โล5โลพุ่นครับจึงสิเติมน้ำมันได้ลิตรนึงสิเติมน้ำมันมอไซค์ลิตรละ40 45นี่ครับแบกเข้ามา5กิโลเด้อครับพี่น้องจึงสิเติมน้ำมันได้ เต็มถังพี่น้องสิบ่ถือมาสอบนึงพุ่นบ่ครับจึงสิได้น้ำมันใส่มอเตอร์ไซค์เนาะครับพี่น้องนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะครับพี่น้องเนาะก็ฝากไว้ให้พี่น้องของเฮาฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องหลายๆครับบ่าวศักดิ์ศรีก็บ่มีอีหยังดอกครับถ้าเว้าหลายก็ย้านเพิ่นว่าให้ไปมันใกล้สิเลือกตั้งเพิ่นสิว่าจังซี่นะครับเอ็นเอียงอยู่บ่บ่าวศักดิ์ศรีบ่ได้เอ็นเอียงนะครับ เว้าในความเดือดร้อนของไทบ้านนะครับ ผู้ใดบ่มายืนอยู่จุดนี้บ่มีผู้ฮู้หรอกครับบ่ได้มายืนอยู่จุดของชาวนานี่บ่มีผู้ฮู้ ตอนนี้อย่าคุยกันเรื่องราคาข้าวครับอยู่นำบ้านนำหยังมันหดหู่ได้ครับพี่น้องมันหดหู่ จริงกะ ตามราคาต้นทุนทุกอย่างขึ้นได้สูงเบิดครับมันก็3บาทกว่ามันสดนะครับมันแห้งก็7บาทกว่านะครับ มันสด3บาทเท่าใดนะครับผมบ่แน่ใจผมก็หลงครับผมขี่ไปเบิ่งอยู่ครับอยู่แถวๆศรีเมืองใหม่เนาะครับ อุบลราชธานีมันแห้งอะ7บาท7บาท25หรือ7บาท50ล่ะครับผมบ่แน่ใจเนาะครับพี่น้องเนาะ นี่ก็ถือว่าราคาเป็นไปตามกลไกของการผลิตได้ครับพี่น้องเป็นไปตามต้นทุนนำนะครับตอนนี้ต้นทุนเฮาสูงนะครับพี่น้องสูงเร็ว ปุ๋ยก็แพง ค่าเกี่ยว ค่าไถ ค่าหยังก็แพงนะครับ ขึ้นไปตามต้นทุน ถืกอย่างเดียวแต่ข้าวนะครับพี่น้องเนาะ ก็ฝากวอนขอนะครับ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ เข้ามาดูแลซอยกันเนาะครับเนาะ พี่น้องเนาะ แล้วก็ฝากให้ประกันราคากับค่าเก็บเกี่ยวได้ไวๆเด้อครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้พี่น้องหลายๆผู้หลายๆคนที่ประสบปัญหาว่าซั่น เถียงก็สิฮ้างอยู่จั่งซี้คือเก่าครับพี่น้อง หนีขึ้นไปเฮ็ดงานกรุงเทพฯกันเบิดนะครับพี่น้อง เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรแล้วครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ